สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะฮะเราอยู่กับเฮียแมวนะครับเฮียแมวนี่ซึ่งเป็นคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับเป็นสายพันธุ์ไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดในตลาดจีนแล้วและเฮียแมวเป็นคนบุกเบิกนะฮะที่ปลูกเป็นคนแรกๆเจ้าแรกๆและปลูกเป็นแปลงใหญ่ที่สุดนะครับในจังหวัดพิษณุโลกรวมแล้วหมื่นกว่าต้นนะฮะหมื่นกว่าต้นอันนี้เฮียแมวรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเฮียแมวนะครับอยู่บางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นลูกไร่ของหงมู่นะครับปลูกพยุงตอนนี้ปลูกไปหมื่นพันต้นแล้วครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันต้น
ครับผม
เฮียแมวครับมั่นใจขนาดไหนถึงตอนแรกอ่ะใช้เวลานานไหมอ่าศึกษาข้อมูลมานานไหมกว่าจะตัดสินใจปลูกเยอะขนาดนี้ครับ
ปีแรกปลูกแค่พันต้นครับปีแรกทดลอง
ครับผม ทดสอบ
ทดสอบเอามาลองปลูกพันต้น พอเออปลูกปลูกปีแรกอ่ะ
ครับ
มันดูแลเออมันก็ดูแลง่ายเนี่ยเพราะเราอยู่กรุงเทพเราก็ไม่ต้องมาดูแลเลย
อ่าก็
มันมันก็โตของมันไปได้
ครับ
ก็เลยปีสองมาปลูกเยอะเลยปีสองปลูกประมาณ เก้าพันต้น
ครับ
ปีที่สองอะนะ
ครับ
ปีนี้ก็ปลูกอีกปีนี้ก็ปลูกอีกพันกว่าต้นอีก
พันกว่าต้นก็สรุปแล้ว <coughs> หมื่นเอ็ดนะครับท่านผู้ชม
หมื่นเอ็ด
หมื่นหนึ่งพันต้นท่านรู้ไหมว่ามูลค่าผลตอบแทนนะครับมูลค่าคือผมผมอยากเล่าให้ฟังคร่าวๆนะฮะไอ้เรื่องมูลค่าเนี่ยมันไม่มีอะไรเป๊ะหรอกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรามองคร่าวๆนะครับถ้าสมมติคุณไม่มีเป้าหมายเลยคุณไม่มีตัวเลขคุณไม่มีอะไรในหัวสมองเลยคุณก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจปลูกได้ผมบอกนะครับไม่มีความมั่นใจนะครับทำยังไงถึงมั่นใจเพราะว่าตัวเลขนะครับก็คือต้นแต่ละต้นเนี่ยสิบปีผ่านไปมูลค่าต้นละเป็นหมื่นบาทนะครับอันนี้คือไม้เศรษฐกิจเงินล้านของจริง
ใช่ ใช่เป็นความหวังเลยแหละ
เป็นความหวังเลยเพราะว่าในประเทศจีนนะครับประเทศจีนประเทศเวียดนามเนี่ยราคานะครับของไม้ที่อายุสิบปีเนี่ยอยู่ที่ต้นละ
อ๋อ
ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทในประเทศจีนแต่ว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ยเราตีต่ำเลยนะฮะต้นละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าถ้าตีต้นละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเฮียแมวก็จะมีเงินในกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านบาท เวอร์ไหม
<laughs>
ฟังดูนี่เวอร์ชิบหายนะ
ฟังฟังดู
เวอร์จังแต่ที่จริงไม่นะครับไม่
ไม่รู้จะหาหาได้ไหมเงินร้อยกว่าล้านเนี่ย
ไม่แต่แต่แต่ไม่ได้เวอร์นะฮะผมบอกได้เลยว่าไม้พยุงท่านเคยเห็นในข่าวไหมเคยเห็นในข่าวไหมที่เขาลักลอบตัดไม้พยุงอ่ะพยุงสิบกว่าท่อนมูลค่าสองล้านบาทท่านเคยเห็นไหม สิบกว่าท่อนสิบกว่าท่อนคือสิบกว่าต้นนะฮะสิบกว่าต้นอาจจะไม่ถึงสิบต้นด้วยซ้ำเพราะว่าต้นหนึ่งมาตัดได้หลายท่อนแต่ที่แน่ๆนะครับ อ่าถ้าสมมติต้นละหมื่นเนี่ยต้นละหมื่นสิบปีผ่านไปนี่ขายได้จริงๆแล้วก็อ่าเราไปดูงานในประเทศจีนประเทศเวียดนามมาเนี่ยสิบปีเขาขุดขายกันเป็นล่ำเป็นสันนะฮะเขาไม่ได้ทำกันเล่นนะทำเป็นธุรกิจจริงๆแบบนี้แบบที่เฮียแมวทำท่านท่านเห็นไหมครับอันนี้คือของจริงนะเราถ่ายทำจากของจริงทั้งหมด
ปลูก เป็นแถวเป็นแนวเลยครับ
เป็นแถวเป็นแนวเฮียแมวทำได้สวยงามมากนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแปลงตัวอย่างในจังหวัดพิษณุโลกเลยทีเดียวนะครับที่อยากให้เกษตรกรทั่วเขตนี้นะครับเขตพิษณุโลกแล้วก็เขตใกล้เคียงใกล้เคียงนี่จังหวัดอะไรบ้างครับเฮียแมว
ก็มีพิจิตรสุโขทัยอุตรดิตถ์
พิจิตร คอนหวันเพชรบูรณ์ก็ได้
แล้วก็เพชรบูรณ์แล้วก็กำแพง
ใกล้ๆครับก็ก็มาดู
ก็เขาเข้ามาดู
ตอนนี้มีคนมาดูไหม
มีมี
มีคนมาดูสนใจ
มีเข้ามาสนใจ
เขาเรียกว่าอ้าวธุรกิจเงินล้านตัวจริง
ส่วนมากก็ ดูจาก YouTube นั่นแหละครับมาจากมาจากคลิปคุณโต้งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
พอนำเสนอไปปุ๊บ ก็มีคน มาดูมาโทรมาสอบถามตลอดเลย
ครับ ครับ
มาแทบทุกวันอ่ะ
ตอบกันสนุกเลย <laughs> มัน
<laughs> ก็ได้คุยกันได้ add ไลน์ได้เป็นเพื่อนกัน
เอาแล้วแล้วยินดีไหมยินดี
แล้วก็ผมว่ายินดีให้คำแนะนำเลยเพราะตอนนี้ก็เป็นตัวแทนให้หงมู่ที่ว่าขายพันก้าด้วยแล้วก็
ยินดีให้คำแนะนำ ครับผมครับ
ให้คำแนะนำกับ
ครับ
กับเกษตรกรที่ว่าอยากจะปลูกอ่ะ
ครับ
ว่าปลูกยากไหมทำดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายรับซื้อคุณคืนด้วยไหม
บริษัทนะ
ได้ผมอะรับซื้อแน่นอนคือบริษัทหงมู่รับซื้อคืนแน่นอนนะครับแต่ว่าลงที่จะรับซื้อเนี่ยควรจะต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าเฮียแมวเฮียแมวเนี่ยคืออ่าดีอย่างนี้ครับหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเรารับต้นกล้ามาจากคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
<laughs> ว่า ใช่ เออ อืม
มันคุยกันง่าย
ใช่ครับ
มันดีกว่าทุกอย่างอ่าของผมพร้อมแล้วของผมเนี่ยสิบปีมาดูให้หน่อย
วันไหนวันข้างหน้าอาจจะมีลงอยู่แถวนี้ก็ได้
ใช่เอาเดินเดินเอกสารเดินยังไงผมก็เฮียแมว
อ่า
ส่งข้อมูลมาเดี๋ยวทางทีมงานหงมู่เนี่ยเขาจะไปจัดการให้นะครับในเรื่องของเอกสารทำยังไงส่งออกได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะเรื่องพวกนี้นะครับจำเป็นสำคัญคุณจะต้องมีพี่เลี้ยงเพราะว่ามันเป็นพืชชนิดใหม่ชนิดใหม่มันไม่ได้เหมือนเหมือนพืชที่เราเคยทำมาที่เราเคยทำมาอย่างข้าวอย่างอะไรไม่ต้องพูดครับเพราะว่าชาวบ้านเก่งกว่าเราอีก
ครับ แล้ว
ชาวบ้านก็เก่งกว่าเรา
แล้วบริษัทนี่สาขานี่ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับไม่ใช่ทั่วประเทศอย่างเดียว
คือสามารถเอาพันก้าที่ไหนก็ได้
ใช่ไม่ใช่ทั่วประเทศอย่างเดียวอ่า
ของ
ที่ลาวก็มี
อ่า
ที่พม่าก็มี
เปิดสาขาเรียบร้อย
พม่านี่ที่ตองจีแล้วก็ที่ท่าขี้เหล็กถ้าเป็นลาวก็ที่อ่าเวียงจันทร์แล้วก็ถ้าลาวใต้ก็สวรรณเขต
อืม
ถ้าลาวเหนือก็หลวงพระบางเรามีศูนย์นะฮะศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์กระจายสินค้าสองศูนย์รับซื้อไม้นะครับแล้วสามก็คือเป็นศูนย์ที่ให้คำแนะนำกับเกษตรกรผู้ปลูกปลูกยังไงให้มันถูกต้องตามกฎหมายปลูกยังไงให้มันโตปลูกยังไงให้มันได้เนื้อไม้เยอะๆนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดอันนี้ต่างหากมันสำคัญนะครับสำคัญก็คือว่าหงมู่เนี่ยเราเติบโตไปด้วยกันกับเกษตรกรนะฮะถ้าเกษตรกรโตได้ยังไงเราก็โตได้อย่างนั้นเราไปด้วยกันนะครับเกษตรกรก็ยุ่งยากในการที่จะขึ้นทะเบียนอะไรถูกต้องนะฮะหรือจะทำยังไงให้มันสวยอย่างนี้จะไปดูงานที่ไหนอะไรยังไงเราต้องเป็นเครือข่ายกันครับเขาเรียกว่าเฮียแมวเขาเรียกว่า business partner อ่าใช้แบบภาษาแบบศัพท์แบบ
อืม
อ่านักวิชาการนิดนึงนะฮะ Business Partner คือผู้ช่วยทางธุรกิจนะครับเราร่วมกันทางธุรกิจ
ดูแลซึ่งกันและกัน
ดูแลซึ่งกันและกันเพราะว่าถ้าสมมติว่าเกษตรกรขายได้สมมติเฮียแมวขายได้เงินร้อยสิบล้านบาทเฮียแมวก็โอเคไง
โอ้
ก็โอเคแล้วไงแต่ว่าถามว่าขึ้นไปตรงนู้นนะครับไปนำเงินจากคนจีนมามาให้คนไทยแบบนี้ สมมติว่าเฮียแมวขายอยู่ตรงนี้เฮียแมวมั่นใจไหมจะได้เงิน
ใช่ผมก็ยังว่า
ถ้าสมมติสมมติส่งไม้ไปแล้วคนจีนบอก ไม้คุณไม่ผ่านนะถ้าคุณส่งกลับคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายนู่นนี่สรุปแล้วเบี้ยวไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะบริษัทหงมู่เราจะดูให้นะฮะเรามีทั้งหงมู่ไชน่าด้วยนะครับหงมู่ไชน่าเป็นบริษัทของคนจีนกับคนไทยร่วมกันนะฮะซึ่งเราจะทำในเรื่องของการตลาดตลาดไม้ฮวงหัวลี่นี่แหละเราจะไปเปิดสำนักงานที่จีนเลยนะครับเพราะว่า
อืม
มันต้องคุยกันเรื่องเงินน่ะถ้าสมมติเอาเอาไม้เฮียแมวไปไม่ยอมจ่ายตังค์ทำไง
ก็ ใช่ใช่
มันต้องมีนะครับมันต้องมีของมันต้องมีนะฮะแล้วเราร่วมกันแบบนี้มันสบายใจ
ต้องมีคนกลาง
ต้องมีครับต้องมี
ดำเนินการให้ไง
ในเมื่อนะครับในเมื่อหน่วยงานต่างๆก็มาช่วยตรงนี้ไม่ได้เราเราต้องช่วยกันเองนะครับอ่าเราช่วยกันเองเราเราก็ไปของเราเองอ่าในเมื่อในเมื่อเราปลูกได้แล้วตลาดสำคัญมากผมมองนะครับในบริษัทหงมู่เราก็มองถึงเรื่องตลาดเป็นเรื่องสำคัญก่อนที่จะมาปลูกเราก็ดูแล้วว่า
อืม
ไม้อะไรที่เป็นเชิงเศรษฐกิจตอนแรกก็ไม่ได้มองที่ฮวงหัวลี่อย่างเดียวเราก็มองพืชหลายๆตัว
ต้อง ต้องเอาเงินจีนมาใช้มั่งผมอ่ะ
ใช่
ซื้อผ้าจีนอ่ะปีนึงไม่ไม่รู้กี่สิบล้านเอาแต่เงินไปให้เขาอ่ะไม่เอาเงินเขาไม่ได้
เฮียแมว เฮียแมว คนจีนไม่ได้ฉลาดที่สุดในโลก
เออ
นะผมมีความเชื่อนะว่าคนจีนไม่ได้ฉลาดที่สุดในโลก
มีแต่เอาเงินไปให้เขา
คนจีนไม่ได้เก่งที่สุดในโลกนะฮะคนไทยก็ฉลาดเก่งๆก็มีแต่มันไม่มีโอกาสแค่นั้นเองนะครับในเมื่อเรามีโอกาสเราจะแสดงฝีมือให้เต็มที่ว่า
อืม
เราจะเอาไม้จากประเทศจีนมาปลูกเมืองไทยนะครับสายพันธุ์จากจีนมาปลูกเมืองไทยแล้วนำเงินแล้วแล้วนำสินค้าจากไทยไปขายจีนแล้วเอาเงินจากคนจีนกลับมาในเมืองไทยให้ได้อันนี้คือจุดมุ่งหมายของผมนะครับผมมีความ
นำเงิน
ภูมิใจที่ผมถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยผมภูมิใจนะเพราะว่า
ใช่ ถือว่าดีมากเลยอ่ะ
ก็คนไทยมีแต่ไปจ่ายตังค์ให้เขา
ใช่ผมนี่จ่ายปีนึงไม่รู้กี่สิบล้าน
ใช่ธุรกิจทุกธุรกิจคนจีนครอบคลุมไว้หมดนะฮะแต่ตัวนี้คนไทยทำเองนะนะครับคนไทยทำเองคนไทยเริ่มตั้งแต่แรกเองคนไทยบุกลุยทำกันเองนะครับอ่าสุดท้ายก็ไปเอาเงินคนจีนมาให้ได้แต่มันต้องมีบริษัทที่จีนด้วยนะฮะมันไม่ใช่ว่า
เออ ใช่ใช่
มันไม่ใช่ว่าเราทำกันเองสุดท้ายมาโดนจีนหลอกอีกแล้ว
อ่า
หรือว่าโดนจีนเอาเปรียบหรือโดนจีนอ่าไม่ยอมจ่ายตังค์เบี้ยวอะไรเงี้ยอ่า ก็ให้ความมั่นใจนะครับกับเกษตรกรเฮียแมวครับถ้ามีใครสนใจอยากสอบถามเฮียแมวเนี่ยให้คำแนะนำยินดีไหม
ยินยินดีเลยครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์ครับ
พอ ศูนย์แปดห้าศูนย์สองศูนย์สามห้าหนึ่งหกโทรติดต่อได้ครับ เครื่องเปิดตลอดเวลาเลยให้คำแนะนำปรึกษาได้ครับ
ห้าทุ่มหกทุ่มได้ไหม
โอ้ อันนั้นพักผ่อนแหละครับคือวิธีการปลูกอ่ะมันก็ไม่ยากหรอกครับเพียงแต่เราก็แค่ใส่ใจกับเขาดูแลเขามันเป็นเล็กๆน้อยๆครับปลูกแล้วเราก็ไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้
<laughs> ครับ
เย็นลงกลับมามาดูมันก็ได้
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืนเรานอนอ่ะมันก็โตมันก็เป็นเงินของมันไป
ใช่ใช่ต้นไม้พืชยืนต้นนะถ้าปลูกให้ติดแล้วจบเลยแทบจะไม่ต้องทำอะไรมีใส่ปุ๋ยบ้างไหมใส่
อ่า ใช่ ใส่
ดูแลวัชพืชไหมดูแลนิดนึงแต่มันไม่ได้ว่าเรามาเฝ้านะฮะเราก็ทำตามปีหนึ่งมาไม่กี่ครั้งก็ได้
ครับ อ่า เราอยากไปทำงานตรงอื่นเราก็ไปได้โดยที่เราไม่ต้องมาอยู่มาเฝ้า
ตัวนี้ ใช้รถไถ
ใช่รถรถคูโบต้าน้อยครับตัดหญ้าเลยนะครับ
จัดการเลย ก็แป๊บเดียว
วันเดียวก็เสร็จ
ผมให้ท่านผู้ชมตามมาดูนิดนึงว่าที่บอกว่าเป็นหมื่นๆต้นน่ะสวนเมื่อกี้เยอะแล้วนะสวนเมื่อกี้สี่สิบไร่สวนนี้อีกท่านผู้ชมลองดูนะครับถึงหมื่นต้นจริงไหม
อ่า ตรงนี้อีกสองพัน
ฝั่งนู้น
สองพันหกร้อยต้นเนี่ย
เนี่ยสองพันหกร้อยต้นไม่น้อยนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีความมั่นใจถ้าไม่ชัวร์จริงๆนะครับคือเฮียแมวก็เป็นนักธุรกิจนะฮะนักธุรกิจที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ตรงนี้ ถ้าทำร่องอย่างเงี้ยมันจะดีดีตรงที่ว่าน้ำอ่ะมันไม่มันไม่แช่โคนต้นเนี่ยครับมันเวลาฝนตกอะไรนะน้ำก็จะไหลออกไปแล้วเวลาตัดหญ้าอะไรก็จะดูแลง่าย
เห็นไหมฮะ ครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือพื้นราบ
ใช่พื้นราบ
พื้นราบคราวนี้พื้นราบเนี่ยวิธีการนะครับอย่างนี้อ่าคือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเออไม่ใช่ชอบแดดแต่ไม่ใช่ชอบน้ำนะครับ
พื้นราบ น้ำขัง
น้ำขังนี่คือจบเลยนะฮะตัวนี้จะไม่ชอบน้ำขังอ่ามันจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับนิสัยก็เหมือนคล้ายๆยางพารานะฮะแล้วตรงที่ทำเนี่ยอ่าเฮียแมวใช้วิธีไถ
น้ำขังไม่ดี รถ ไถ
ไถไถขึ้นไถกลบร่องให้มันทำเป็นร่อง
ไถขึ้นไถกบ อ่า
ถ้าเวลาน้ำมามันก็อยู่ตรงกลางร่อง
ครับผม
แล้วมันก็ระบายไปได้
เวลาใส่ปุ๋ยผมก็ใส่โคนนะ
รอบโคน
รอบโคนไถวิ่งดินกบเลยไม่ต้องใช้คน
อ๋อง่ายมาก
ง่ายคือประหยัดแรงงานไง
แล้วแล้วมันสวยทั้งแปลงเลยนะดูมันสม่ำเสมอ
ใช่แปลง สวยมากเลยแปลงทั้งแปลงเลยโตต้นโตเท่ากันหมดเลยอะ
สม่ำเสมอนะครับท่านผู้ชมดู
คือทุกต้นเนี่ยโตโตเท่ากันหมดเลย
อ่ะมาดู
เนี่ยเขาบอกว่าปลูกต้นไม้อะด้านในอะมันจะไม่ค่อยโตมันไม่ไม่โดนแสงแดดไม่มีอากาศอะไรเนี่ย
ครับ
แต่เนี่ยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยนะเนี่ยนี่ด้านใน
ครับ
โตเหมือนด้านนอกเลย
ใช่ปลูกง่าย
อ่าถ้า
ปลูกง่ายโตเร็ว
ใช่ผมไปดูป่าป่าไอ้พวกยางนาพยุงไทยอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ทางในอ่ะไม่ค่อยโตนะ
ใช่
รอบนอกอะโตดี
คือมันมันแย่งแสงแดดกัน
อ่ามันแย่งแสงแดดกันใช่ใช่แต่แต่ฮวงหัวลี่เนี่ยคือได้แสงแดดทุกต้นอ่ะ
ไอ้พวกตัวนั้นอ่ะ ครับ
โตเสมอภาคเสมอเสมอกันหมดเลยเนี่ย
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับแปลงนี้
อันนี้ปีสามเดือนเหมือนกันปลูกปลูกวันเดียวกันกับแปลงโน้น
ปีสามเดือน ปลูกวันเดียวกันปีสามเดือนเหมือนกันกับไอ้แปลงเมื่อกี้ที่เราไปดูนะฮะเราพาไปดูตรงที่มีแปลงที่มันอยู่ทุ่งนานะครับทุ่งนามันเป็นร่องน้ำแต่ไอ้แปลงเนี้ยอยู่อยู่ที่ที่ที่ราบที่ปกติเขาทำอะไรมาก่อนฮะตรงเนี้ย
อ่า อ่ามีร่องน้ำ ที่ราบปกติก็ทำนานี่นะครับ
ก็ทำนา
ครับ
อ๋อ
ทำนาเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เป็นพื้นนาเดิม
แปลงนี้ผมก็ ตอนที่ผมซื้อเขาเขาก็ทำนา
อ๋อแล้วก็มาทำแบบนี้
ใช่ข้างๆ
เฮียแมวครับ
ข้างๆเขาก็ปลูกโกโก้นะ
เฮียแมวเห็นต้นแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงอ่ะเห็นต้นแบบนี้แล้วมันปีนึงมันได้ขนาดนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปจากพื้นที่เดิมเลยอ่ะ
โอ้โห เนี่ย ก็สองเดือนกลับมาทีเนี่ยมันแบบชื่นใจอ่ะโหเห็นต้นไม้โตสวยเงี้ยมันมีความสุขมากเลย
ชื่นใจ นี่คือสินทรัพย์
อ่ามันแบบ เป็นสินทรัพย์อะไรที่แบบ
เนี่ยสินทรัพย์
เจริญงอกงาม
สินทรัพย์ของเฮียแมวนะต้นละหมื่นนะเฮียแมว
อ่า ครับ
เนี่ยต้นละหมื่นแล้วมันมีกี่ต้นล่ะคะเนี่ยใช่ไหมสิบต้น
ถ้าได้สัก
สิบต้นก็แสนหนึ่งแล้วเนี่ย
สอง สักสองสามหมื่นได้ยังดี
อ่าได้ถ้าสมมติว่ามันอยู่ที่ราคานะณเวลานั้นๆนะครับอยู่ที่ราคาในตลาดจริง
อ่า เนี่ยพวกนี้นะผมสิบปีนะผมว่าจะยังไม่ไม่ขายหรอก ผม
เฮียแมวไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องขายสมมติเฮียแมวจะขายเอาต้นใหญ่ขายก็ได้
อ่าผม
มันก็ยังมีบางแปลงเฮียแมวบอกเฮ้ยจะลองตลาดดูดิไม่ใช่ว่าถ้าไม่ขายเลยเอาเก็บไว้ตอนสุดท้าย
ไม่แปลงเนี่ยมันมันอยู่อย่างเงี้ย
มันโชว์ได้
มันโชว์ได้
โชว์ได้
จะขายก็ขายแปลงข้างใน
ขายไปข้างในแล้วขายแล้วปลูกใหม่
อ่าแปลงในมี ขายแล้วปลูกใหม่
อ่าไม่เห็นเดือดร้อนเลยขายแล้วปลูกใหม่สิบปีมันเร็วอ่ะแป๊บเดียว
อ่า เอาเงินมาซื้อที่ปลูกได้อีก <laughs> ได้ได้เพิ่มไปอีก
จ้าใช่หมุนนะครับ นี่เฮียแมวในประเทศเวียดนามนะในประเทศเวียดนามเนี่ยผมไปเห็นผมไม่เจอนะในประเทศเวียดนาม อ่าเขาไม่ได้ตัดทั้งแปลงนะ
อ่า
เฮียแมวรู้ไหมว่าปีนี้เขาปลูกสมมติปีนี้เขาปลูกสองไร่ ปีหน้าเขาปลูกอีกสองไร่ปีหน้าเขาปลูกอีกสองไร่
หมุนเวียนไป
แล้วเรียบร้อยปุ๊บปีนี้เขาขายสองไร่เขาพอแล้ว
อืม
จริงอันนี้คือชาวบ้านจริงๆเลยในเขาเรียกว่าเมืองตำเดาทำเดาทำเดานะฮะอยู่ใกล้ๆอ่า ตลาดดงกี่ตลาดดงกี่คือตลาดขายไม้พยุงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนามส่งจีนทั้งหมดไม้ก็ลักลอบมาจากไทยนั่นแหละ
อืม ผมก็กะ
ไม้พยุงอ่ะ
กะว่าขายแปลงข้างในที่อยู่มันอยู่ข้างในข้างในมีตั้งสี่สิบไร่ไม่ไม่ขายหมด
ครับ ไม่ได้ขายให้จบเฮียแมวขายแล้วมันไม่ได้จบไงขายปุ๊บปลูกใหม่
ไม่ไม่ อ่า ขายแล้วปลูกใหม่
อ่าสมมติเฮียแมวขายยี่สิบไร่มีสี่สิบใช่ไหมข้างในอ่ะแปลงข้างใน
ครับ
ขายยี่สิบไร่อ่ะขายขายปีนี้พอแล้วปลูกใหม่ปีหน้ามาขายยี่สิบไร่ก็ได้ตรงอื่นเฮียแมวเอาเอาตังตรงนั้นอ่ะมาซื้อที่เพิ่มซื้อที่เพิ่มแล้วปลูกอีก
อ่า ปลูกได้
แล้วมันจะหมุนแบบเนี้ยถามว่าสุดท้ายมา ผมว่า วันหนึ่งเฮียแมวอิ่มจากกางเกงยีนหรืออะไรก็แล้วแต่อ้าวนอนอยู่บ้านเฉยๆเงินเข้ามานะจริงๆนะเพราะมัน
นอนก็มีตังค์เนี่ยมันโตขึ้นมาเรื่อยนะ
นี่ ท่านผู้ชมนี่นะครับผมผมได้แนวคิดดีๆจากเกษตรกรหลายๆท่านนะครับที่สอนผมนะเขาบอกว่าอย่างนี้ ต้นละหมื่นบาทเนี่ย ต้นละหมื่นบาทในเวลาสิบปีนะครับเฉลี่ยแล้วจะตกวันละสามบาทต่อต้น วันละสามบาทต่อต้นถ้าท่านปลูกไปร้อยต้น ก็คือท่านมีเงินสามร้อยบาทเข้าทุกวันโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับท่านดูแลต้นไม้แค่ไม่เท่าไหร่แต่ท่านปลูกพันต้น ก็คือเงิน สามพัน บาทเนี่ยเข้ากระเป๋าท่านทุกวัน นะฮะมันเป็นคล้ายๆกันฝากประจำอะฝากประจำแล้วสุดท้ายสิบปีผ่านไปเงินมันก็มาตุ้มเดียวเลยมันเข้าบัญชีเราวันละ
อืม
สามพัน สมมติอย่างของเฮียแมวนะตอนนี้ปลูกไปหมื่นหมื่นเอ็ด
หมื่นพันอ่า
หมื่นเอ็ดเนี่ย
ตีว่าหมื่นตีว่าหมื่นหนึ่ง
หมื่นเอ็ดเนี่ยวันละสามบาทก็ตกวันละสามหมื่นสาม
ใช่
วันละนะครับสามหมื่นสามนี่เข้าแน่นอน แต่ปัญหาก็คือมันเหมือนกับการฝากประจำซึ่งเฮียแมวไม่สามารถที่จะเบิกมาได้ตอนนี้
ถอนมาใช้ไม่ได้
ถ้าถ้าไม่ถึงสิบปีแต่ก็ดีอย่างเพราะมันเป็นการออมที่บังคับบังคับเราออมนะฮะออมสุดท้ายปลายทางมาถึงนู่นถึงสิบปีผ่านไปนะครับเฮียแมวก็ต้องมีอย่างน้อยๆอ่ะผมผมมองเลยนะ ตัวเลขเนี่ยเอาคิดหลุดหลุดเลย อ่า ร้อยสิบล้านเนี่ยหลุดหลุดเลยเอาเก้าสิบล้านโอเคนะมั้ง เอามันมันไม่ใช่เกิน
ถึงตอนนั้นน่ะโอ้โหเก้าสิบล้านนี่มันก็ไม่ใช่น้อยนะคนเรา
มันไม่ใช่เกินความจริงเฮียแมวเฮียแมว
คนเราทำธุรกิจอะไรก็ช่างเนี่ยในระยะเวลาสิบปีเนี่ย มัน ได้เงินเป็นร้อยล้านเนี่ย มันไม่ใช่มัน
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าได้เงินเป็นร้อยล้านแค่ตัวเลขนะ
อ่า
อันนี้คือ
เป็นก้อน
เป็นก้อนมาเลย
อืมเป็นก้อนมาเลย
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าอาจจะเอาเป็นตัวเลขนะบริษัทแต่ละบริษัทนี่ขายได้ปีหนึ่งเจ็ดสิบล้านบาท สิบปีผ่านไปเอาจริงเก็บตังค์ได้ประมาณสิบล้านอ่ะ
โอ้ย เป็นตัวเลข
คือตัวเลขที่มันหมุน
ผมขายยีนก็ได้เป็นตัวเลข
อ่าถ้าถ้าจะเอาแบบตัวเลขแบบนั้นน่ะ
<laughs> เออ
เฮียแมวนี่ได้ปีหนึ่งไม่สี่ร้อยล้านแล้วมั้ง
โอ้มันไม่มันไม่ถึงหรอกครับเงิน แต่มันมันได้แต่ได้ตัวเลขเราก็ต้องเอามาหมุนมาใช้จ่ายซื้อผ้า
ใช่ ใช่แต่พอพอเป็นตังสดๆมาวางสมมติให้แมวตังสดๆให้แมว
อ่า ใช่
เก็บได้นี่คือยี่สิบล้านตรงนี้เลยเนี่ยมันก็ไม่เห็นเป็นเงินไงมันก็ไม่เห็นเป็นเงินมันหมุนนะฮะเงินหมุนในธุรกิจ
อ่า หมุนมันเป็นเงินหมุน
แต่สำหรับตัวนี้นะครับเราไปทำธุรกิจของเราเหมือนเดิม เราไปทำเงินหมุนของเราก็หมุนไปแต่ตัวนี้อยู่ๆตู้มมาเลยเก้าสิบล้านเงี้ยโอเคไหม
ใช่ ตกใจเลยยิ่งกว่าถูกหวย
<laughs> คือคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมลองคิดตามผมนะ ผมให้ท่านผู้ชมคิดแบบ common sense ความคิดตื้นๆ common sense นะฮะ ท่านเห็นที่ออกข่าวไหมในในทีวีอ่ะ สิบห้า สิบหกท่อนไม้พยุงจับไม้พยุงเถื่อนสิบห้า สิบหกท่อนมูลค่าสองล้านบาท
<laughs> อืม
อันนั้นมันเรื่องจริง สิบห้า สิบหกท่อนเนี่ยขึ้นมาเต็มกระบะหลังรถสิบห้า สิบหกท่อน สองล้านบาท แล้วถามว่าเฮียแมวเนี่ยถ้าเต็มกระบะหลังรถเฮียแมวมีต้องเต็มกี่กระบะรถเนี่ย
มัน
มันเยอะมากนะครับสองล้านสองล้านบวกกันสองล้านสองล้านมาเรื่อยๆเนี่ย
ตัด
อันนี้คือเรื่องจริงที่ท่านเห็นนะครับนี่คือพยุง
อย่างเงี้ยตัดเป็นเดือนเป็นปีใช่มั้งเนี่ยกว่าจะหมด
โอ้เยอะเยอะครับเฮียแมว
<laughs>
ตัดกันไม่หวาดไม่ไหวอ่ะเยอะขนาด้นี้และตัดแล้วไม่พอเฮียแมวก็ปลูกใหม่
โอ เนี่ยเพราะ เพราะ แล้วมันก็โตทุกต้นด้วยนะครับผมสังเกตดูเนี่ยดูนี่เนี่ยอันเนี้ยอยู่อยู่ในสุดเลยเนี่ยอยู่กลางเลยเนี่ย
ครับ เสมอเสมอเลย อ่า
เนี่ยโตนะ
อันนี้ปีสามเดือนแต่เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเกือบเกือบสองนิ้วแล้วนะเนี่ยเกือบสองนิ้วแล้วนะครับท่านผู้ชมประมาณนิ้วครึ่ง
นะปีสามเดือนเนี่ย อ่า อันนี้อยู่อยู่กลางสวนนะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ริมนะ
ครับ
มันก็ยังโตดีเลยอ่ะ
เนี่ยครับเขียวปื้อเลยอ่ะเฮียแมวใช้ปุ๋ยอะไร
ผมใช้สูตรสิบแปดครับ สูตร
สิบแปด
สิบแปดเสมอ
โอ้สิบแปดสิบแปดสิบแปดเลย
มันแพงกว่าไอ้ สูตรสิบห้า
อ๋อแพงกว่า
แต่มันมันเหมือนลักษณะคือมันเป็นหัว
ครับ
หัวปุ๋ยอ่ะ มันแพงกว่าคือ
พูดง่ายๆมันดีกว่า
ใส่ไปอ่ะมันจะอยู่ได้นานทนกว่า
ครับมันละลายช้า
ละลายช้ากว่า
อ๋อ
สูตรสิบห้าก็ใส่เคยเคยใส่แล้วมันมันเหมือนมันมันไม่นาน
มัน มันหมดเร็ว
มันหมดเร็ว
แป๊บหนึ่งก็เหลืองอีกแล้ว
อ่าใช่ถ้าอย่างเงี้ย
ดูได้เขียวยังไม่จบเลยเนี่ย
อย่างเงี้ยอยู่เป็นเป็นปีเลยอ่ะเมื่อตอนที่คุณโต้งมาตอนนั้นอ่ะมันก็เขียวอยู่อย่างเงี้ย
ยังเขียวอีก โอ้โห ครับ ครับยังเล็กนิดเดียวนะตอนที่ผมมา
อ่า ครับ ย้อนไปดูคลิปได้เลยอ่ะ
ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมนะครับที่ผ่านมาแต่ละคนที่เห็นพัฒนาการนะฮะโอ้โหแต่ละสวนที่เราไปเนี่ยแต่ละสวนนะพัฒนาการคือ
อืม
นู่นน่ะท่านผู้ชมดูดิถ้าสมมติท่านผู้ชมเป็นเจ้าของสวนนะครับเจ้าของสวนไม้พยุงใหญ่ขนาดนี้พยุงฮวงหัวลี่นะพยุงถูกกฎหมายนะ มันได้ขนาดนี้แล้วมันถูกกฎหมายด้วยเนี่ยเตรียมนะครับรับทรัพย์เลย อ่าหลายสิบล้านนะพูดได้ง่าย
ก็ พูดง่ายๆ ที่เขาดู YouTube ผมอะพวกเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันนะ
ครับ
เขายังไม่เชื่อเลย ว่าผมมีไม้พยุงเป็นร้อยๆไร่เป็นหมื่นๆต้นเขาบอก
เอาของจริง
ไปทำตอนไหนอ่ะ
ไปทำตอนไหน
เออ
มันพลิกเร็วมากเลยนะแป๊บเดียว
เออมันทำทำได้ยังไงโอ้โหเยอะขนาดนี้ เขาก็ยังงงอยู่บอกว่าวันข้างหน้านี่
วันข้างหน้านี่เศรษฐีเลยแหละ
โอ้โห เศรษฐีเขาบอกเออก็อยากให้มันถึงไวๆ
<laughs> ตอนนี้นี่ปัญหาอย่างเดียวคือใจร้อนเนี่ย
<laughs> เออใจ
มัน <laughs> ไม่ทันใจ
ตอนนี้ใจร้อนแล้ว
ตอนมันโตไม่ทันใจ ก็ขอบคุณเฮียแมวนะครับขอบคุณมากที่กรุณาให้เรามาเยี่ยมชมเฮียแมวนี่ตีรถมาจากกรุงเทพเลย
<laughs> ครับผม ใช่ใช่มาจากกรุงเทพ
มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ครับผม
นี่นะครับเกษตรกรถือว่าเป็นเป็นบุญของเรานะครับที่ได้ดูนะฮะชื่นชมเพราะว่าเจ้าของสวนเนี่ยเขาเปิดให้เราดูขนาดนี้นะครับถ้าไม่ปกตินี่เขาไม่ได้เสียเวลานะครับธุรกิจเขาตั้งเท่าไหร่นะธุรกิจที่ทำอย่างอื่นไว้แล้วเนี่ยเยอะมากนะครับธุรกิจกางเกงยีนนะครับโรงงานเจ้าของโรงงานกางเกงยีนเจ้าของธุรกิจกางเกงยีนส่งนอกนะครับทั้งส่งนอกทั้งขายไทยอ่ะเพราะฉะนั้นเราถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับท่านผู้ชมทั้งท่านใดที่สนใจที่อยากจะปลูกแล้วไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับปรึกษาทางเพจหงมู่คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้หรือว่าจะโทรถามให้แมวโดยตรงคนที่มีประสบการณ์เบอร์โทรครับ
ครับ ศูนย์แปดห้าศูนย์สองศูนย์สามห้าหนึ่งหกครับ โทรติดต่อได้เลยครับผม
ครับอันนี้ เฮียแมวเนี่ยดูแลตั้งแต่การปลูกการอะไรนะครับสอบถามได้ทุกอย่างจนถึงขั้นสุดท้ายไม้จะออกมาเนี่ยยังไงเฮียแมวช่วยดูแลได้ทุกอย่างนะครับฝากเฮียแมวด้วยนะครับแถวแถวเขตนี้
ใช่ ครับผม
ใกล้ๆเขตนี้นะครับเป็นพี่เลี้ยง
อ่า ติดติดต่อได้เลยครับผม
ครับผมสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวเราจะเจอกันที่สิงห์บุรีวันนี้จะไปที่สิงห์บุรีไปพิจิตรนะฮะลงไปจากพิโลกไปพิจิตรก่อนพิจิตรแล้วก็ยาวไปสิงห์บุรีเลยฮะวันนี้ยาวถึงขนาดนั้นเลยมีเกษตรกรรอเราอยู่เกษตรกรที่ปลูกแล้วนะครับรอเราอยู่อีกเยอะมากนะครับเราจะต้องตามไปดู
ไป
เหนื่อยไม่กลัวนะครับกลัวอย่างเดียวว่ากลัวอย่างเดียวว่าเกษตรกรไม่เข้าใจนะครับถ้าเกษตรกรเข้าใจแล้วเดินทางไปด้วยกันนะครับเรา
อืม
อ่าเรามีตังไปด้วยกัน
เพิ่มความมั่นใจให้ลูก
โตไปด้วยกันครับโตไปด้วยกันกับเกษตรกรเนี่ยผมไปจริงๆนะครับดำจนไม่รู้จะดำยังไงแล้วนะครับแต่ดำแล้วมีความสุขผมก็เอานะ
ไล่ อืม มีความสุขได้เห็นต้นไม้
ใช่เห็นเกษตรกร
แล้วยิ่งแล้วยิ่งเป็นต้นไม้
แพงๆด้วย
แพงๆแล้วก็เป็นบริษัทที่เราแบบ
มั่นใจ
ก่อตั้งมาแล้วก็เอานำพันก้าเข้ามา
ครับ ครับ เกษตรกรมีความหวัง
อ่า
ผมก็รู้ว่าเฮียแมวเนี่ยพอเห็นแบบนี้แล้วมันมีความหวังไงจากปีที่แล้วกับปีนี้คือความหวังมันมาเลยคนละเรื่องเลยเศรษฐกิจประเทศไทยจะเป็นยังไงการเมืองประเทศไทยจะเป็นยังไงอะไรยังไงผมไม่สนละตอนนี้คือในสวนเราเราก็พอแล้วพอใจแล้วนะครับในสวนเราได้ขนาดนี้ขอบคุณเฮียแมวอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
โอ้ ไม่สนละเออ ครับผมครับผม ครับครับ ครับ